คนเรามีบ้านแค่นี้เองอ่ะ แล้วดูสิเกาะแล้วก็เป็นเกาะหนัง เกาะไม่เต็มตัวด้วย แล้วดูเรามีแค่ pickaxe อันเดียวแล้วดูบ้านเราเซ เราจะกินบัวแต่ไม่เอาอ่ะ ไปล่าสัตว์ดีกว่า <gasps> นั่นมันอะไรนั่นน่ะ อุ้ย อะไรนั่นน่ะ นี่มันอะไรนั่นน่ะ <gasps> อุ้ย diamond เนื้อด้วย ขุดดีกว่า ของจริงปะเนี่ย <gasps> ของจริงด้วย เย้ ขุดขุดขุด เย้ ขุด ได้เลเวลมาด้วย เลเวล2แล้วเนี่ย อุ้ย เลเวล3แล้ว ขุดขุดขุด ขุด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  ใครบังอาจเอาเพชรมาฝังไว้ตรงนี้เนี่ย อย่าเรียกว่าบังอาจเรียกว่าโชคชะตาเฮ้ยเราขุดหินไม่ได้ไม่เอา แล้วถ้าเกิดมันมีเจ้าของล่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปคืนแล้วกันแต่ตอนเนี้ยอุ้ยเมื่อกี้เราเจอเหล็กด้วย เหล็กอยู่ตรงนั้นนี่ไงแต่ว่าตอนเนี้ยเราสนใจแต่เพชรตอนเนี้ย มาขุดเพชรกันดีกว่า อุ้ยมีใครรวยอ่ะ หรือว่าเขาจะช่วยเรา คนรวยมาช่วยเราหรือเปล่า ชึบ เพชรใครนะถ้ารู้เดี๋ยวจะขอบคุณเขา ที่ให้เรา เพชร เรา เพชร เพชร ว้าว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  เพชรเพชรเพชรอู้ว้าย นี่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 เพชรตกน้ำนี่เธอ ไม่นะ ฉันจะขุดน้ำตรงนี้แหละ เพื่อให้เพชรไหลมาหาฉันนี่แล้วฉันก็ อุด เอ้าอุดไม่ได้อีกหมดหรือยังอะเอ้ายังไม่หมดนี่มาขุดต่อเลยละกัน ชึบ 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 ชึบบอกเลย เราจะกลายเป็นคนที่รวยแล้วกล่องนี้เอาไปไหมนะ ไม่เอาไปดีกว่า โอ้ยเผื่อมีเจ้าของเว้ยโฆษณา ตัดไป อ๋อโฆษณาอีกเนี่ย ไม่ตัด โอเคตัดมาแล้วฮะอะไรเนี่ย ปล่อยนะเอ้ยฉันไม่ได้ขุด ปล่อยปล่อยฉันจะขึ้นไป ฉันจะขึ้นโอ้ ฉันว่ายน้ำไม่เห็นเร็วเลย ฉันจะจมน้ำตายแล้ว แก หายใจแล้ว หายใจนิดนึง นี่คือวิธีการ ว่ายน้ำที่ถูกวิธี มันช้าจุงเบย จุ๊บอ้ายอย่าลงนะ อย่าล้มนะเอ้ยอย่าล้มนะ อย่าล้มนะ อย่าล้มนะ อย่าตกลงไปเด็ดขาด ฉันรวยแล้ว ฉันฆ่าไก่ดีกว่า คือมันไม่จำเป็นจะต้องฆ่าแต่ว่า ขอโทษทีเนาะมัน ฉัน โอ้โห โอ้ยหิว ตลอดอาหารไม่ลดเลย แสดงไปงั้นแหละ จึ๊บจึ๊บขอตีน้องบัวหน่อย ได้หนังมาด้วย ได้มาแค่สองอันทำยังไงอะ ไม่มีหมู โอเคดีมาก เพราะว่าถ้ามีหมูฉันจะฆ่าหมู เอ้ยไม่เอา ไม่ฆ่าพวกตัวเอง เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นหมู ฉันไม่ใช่หมู ฉันไม่ใช่หมา เอ้ยไม่ใช่ ฉันไม่ใช่หมู โอเค จบไหม จึ๊บโยนเนื้อหนังทิ้งไป เอาแล้วเราไม่มีกล่องครับ ไม่เตาเผาก็ไม่มีแล้วไม่กินแล้วทำไมไม่ขุดมาโอ้โหไม่ก็เนเบิล แล้วเราจะทำยังไง ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรให้ทำเลย ไปตัดไม้สิ เราต้องรู้กันเอาชีวิตรอด เราเคยเกิดมาบนโลกใบนี้ เราก็ต้องตัดไม้ก่อน เพื่อ ทำที่ขุด ตัดไม้ฉบับเดิม ตัดมาประมาณ2บล็อก ก็ได้แล้วมา2บล็อก แค่นี้ได้แล้วนะ ใครจะตัดเพิ่มอีกเป็น20 64 120เท่าไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้แปรรูปก่อน ชึบทำสติ๊ก เรียบร้อย วางชึบ วิ ทำอะไรดีทำดาบไหม เรามีเพชรแล้วเรารวย เราว่าจะทำ ขวานสักหน่อย ก็ ทำขวานแล้วทำอะไรดีอะ ทำ pickaxe เพชร แล้วก็ หมวกเพชรเกราะเพชร เกงเพชรแล้วก็รองเท้าเพชร สวยฮะ สวยสวยสวย ไก่ชุบได้ไหม จริงๆต้องใช้ขวานตัด โอ้ยอะไรเนี่ย โอเค เฮ้ยนอนหลับสบายละ บายบาย